วันนี้เราก็จะมาปลูกอัลมอนด์จากเมล็ดอัลมอนด์นะครับหรือว่า almond nuts ที่เรานำไปอบกินกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นอัลมอนด์ที่ผมปลูกมานะครับนี่ เราก็จะนำเมล็ดอัลมอนด์แบบดิบนะครับ ต้องใช้แบบดิบเท่านั้นนะนำมาแช่น้ำไว้ประมาณสัก 3 ชั่วโมงนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็นำเปลือกมันนะครับออกนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เราต้องให้เห็นหัวที่เป็นตัวรากของมันนะครับ นี่จะเป็นจุดเกิดราก จากนั้นก็นำเมล็ดที่แกะเปลือกออกแล้วนะครับ นำมาใส่ในผ้านะครับ หรือว่าเป็นทิชชู่ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ฉีดน้ำมาให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วก็ใส่เป็นถุงไว้ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เวลาผ่านไปประมาณ 2 เกือบ 3 สัปดาห์นะครับ ก็จะมีรากออกมาแบบนี้นะครับ ต้องรักษาความชื้นนะ ต้องชื้นตลอดเวลาเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำดินที่มีคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็ร่วนซุย แล้วก็แกะเมล็ดอัลมอนด์ครับออกครึ่ง เพื่อให้ต้นอ่อนของเมล็ดนะครับได้รับแสงเร็ว แล้วก็จะได้ขึ้นต้นเร็วนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำให้ชุ่มนะครับ แต่อย่าแฉะนะ จากนั้นก็นำไปตั้งไว้ที่แสงรำไรอย่าโดนแดดนะครับ เวลาผ่านไปประมาณ 4-5 วันต้นก็จะเริ่มมีใบเขียวๆออกนะครับ อันนี้ประมาณเกือบ 1 อาทิตย์นะครับ ต้นก็จะเริ่มกางใบออกแล้วนะครับ จากนั้นนะครับนี่ก็จะเป็นต้นในอายุเกือบ 3 อาทิตย์นะครับ ต้นก็จะเริ่มตั้งสูงครับ อย่าลืมนะครับต้องใช้ดินที่ร่วนซุยนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยด้วยจะทำให้รากนะครับแตกไปเร็ว นี่ก็จะเป็นการเพาะเมล็ดอัลมอนด์นะครับในแบบฉบับของเรานะครับ